พิชิตตั้งกรรมการสอบกรณี เด็กเชื่อมจิต ลั่นยุคตน สำนักพุทธต้องกล้าชี้ถูกชี้ผิด พิชิตตั้งกรรมการสอบกรณีเด็กเชื่อมจิตลั่นยุคตน สำนักพุทธต้องกล้าชี้ถูกชี้ผิดจ่อแถลง สิบเจ็ด พฤษภาคมเดี๋ยวได้รู้เชื่อมจิตได้หรือไม่ นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหลังจากได้ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งคณะกรรมการทำงานตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลข่าวสาร และการกระทำอันอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนา โดยมีนายบุญเชิดกิติธรางกูรเป็นประธานเพื่อมาตรวจสอบกรณีเด็กเชื่อมจิต โดยย้ำว่าตนคนเอาจริงเอาจังและจะไม่ให้สำนักพุทธนิ่งเฉยตอนนี้ ตนมีการพูดคุยโทรศัพท์กันโดยตลอด เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องได้รับการกระจ่างแม้สำนักงานพุทธศาสนา จะไม่มีอำนาจในการดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา แต่หากเด็กเชื่อมจิตไปล่วงล้ำกฎหมายบ้านเมืองก็เป็นเรื่องหนึ่ง เวลานี้ตนได้ให้นโยบายผู้อำนวยการสำนักพุทธว่าทางสำนักพระพุทธศาสนาต้องกล้าชี้ผิดชี้ถูกกรณีเชื่อมจิตเชื่อมได้ หรือไม่ได้เมื่อผมมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกกำกับสำนักพุทธศาสนาสำนักพุทธต้องกล้าหาญต้องกล้าชี้ ซึ่งเป็นเหตุที่ต้องคุยกันมาตลอดหลังจากรับตำแหน่ง นายพิชิตยังกล่าวต่อด้วยว่าผอ.สำนักพุทธได้มีการรายงานว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวขึ้นมา และพิจารณาเรื่องดังกล่าว เมื่อประมวลเรื่องแล้ว ก็จะนำเสนอที่ประชุมมหาเถรสมาคม ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ดีสังคม ติดตามเรื่องนี้ อยู่ตลอดดังนั้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบนาฬิกา จะมีการแถลงข่าววันวิสาขบูชาโลกจากนั้นตนจะให้ผอ.สำนักพุทธเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ตำรวจมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับสื่อมวลชน ซึ่งเขาจะมายืนยันบางอย่าง ซึ่งอยากจะให้สำนักพระพุทธศาสนาเป็นคนพูดเอง เพราะตนได้ให้นโยบายไปแล้วว่า เราต้องกล้าหาญว่ากรณีเชื่อมจิตทำได้ หรือไม่หรือตกลงแล้ว ขัดต่อพระไตรปิฎก หรือขัดต่อเรื่องใดๆในพระพุทธศาสนา หรือไม่ได้ซึ่งก็จะได้รับความกระจ่าง ดังนั้นเรื่องนี้เป็นที่มาที่ตนบอกว่าศรัทธาอย่าแกว่งธรรมะ ไม่ใช่เรื่องซื้อขาย และตอนนี้ทางผอ.สำนักพุทธบอกว่ามีข้อมูลครบทุกอย่าง และเราจะได้เห็นกันว่ากรณีเชื่อมจิตมีจริงหรือไม่และทำได้หรือไม่ เพราะเมื่ออิงหลักพระพุทธศาสนา และตามกฎกระทรวงก็ถือเป็นหน้าที่และภารกิจของสำนักพุทธ นายพิชิตยังกล่าวต่อว่ากรณีนี้ไม่ใช่กรณีแรกยังมีอีกหลายกรณีตน จึงให้นโยบายกับสำนักพุทธสำนักพุทธต้องปฏิบัติการเชิงรุกเร็วๆนี้ ตนขอให้ผอ.สำนักพุทธเชิญผอ.สำนักงานพุทธศาสนาทุกจังหวัดทั่วประเทศมาให้นโยบายว่าการปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อให้หลายฝ่ายพอใจจะดำเนินการอย่างไร